สวัสดีค่ะชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะแบบสามสถานะ โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีแฟนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรื่องราวเนี่ยเราเปิดโดยกว้างนะ เพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ บางอย่างอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรที่มันไม่ดีให้ปล่อยผ่านไปนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ ตุ๊กเปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ เราจะได้มาดูกันทีเดียวก็ได้ เขาเรียกว่าจะได้กระชับกระชับ ตุ๊กเปิดให้คำแนะนำให้แล้วด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยพลังงานหลักของคุณเป็นยังไง พลังงานหลักของคุณนะคะ ใครที่ตอนนี้คุณกำลังนึกถึงคนเก่าๆ คนเดิมๆ คนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ หรือคนที่เราเพิ่งเลิกคุยกันไปนะ คนที่เรามองว่าเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะคนที่ดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือคนห่างไกล หรือคนทางสื่อโซเชียลนะคะ ไม่ใช่คนที่แบบว่าเขาเรียกว่าจับเนื้อต้องตัวกันได้อะนะ เออ เอ่อ ตุ๊กจะบอกว่าจริงๆมันมีในเรื่องของการ return และการกลับมาค่ะการกลับมาเนี่ยมันเป็นฝ่ายเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นฝ่ายกลับเข้ามาหาชาวธาตุดินคนโสดนะคะ เออก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้มองเห็นค่าของความรักสักเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่ห่างหายกันไปเนี่ยไพ่เขาอ่ะมีมาแอบส่องคุณบ้าง มีมาแอบมองคุณบ้าง ตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความสุข แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่คุณไม่มีเขาทำไมคุณอยู่ได้ เพราะมันมีไพ่หลายๆใบนะคะ ที่คุณเองอาจจะสร้างภาพว่าตัวเอง move on ได้แล้ว แต่จริงๆอาจจะ move on ไม่ได้จริงๆก็ได้ เห็นชาวธาตุไฟนะคะ พวกชาวราศีสิงห์ เห็นชาวราศีมังกร ชาวธาตุดินด้วยกันเองนะคะ มีชาวธาตุน้ำเข้ามาด้วยนะคะ จริงๆมีทุกธาตุแหละ แต่ตุ๊กจะบอกว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ ความสัมพันธ์ของคนโสดกลุ่มนี้ ตุ๊กอยากจะลงไปเฉพาะสำหรับคนที่เราอยู่ในกลุ่มของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดีกว่านะคะ เอ่อ หรือเป็นคนที่อาจจะเป็นแฟนกันแต่ว่าพักหลังๆเนี่ยความสัมพันธ์เรามันมันแย่ลงมากๆจนลดสถานะอะไรเกิดขึ้นน่ะ เออ ไม่ใช่คนที่แบบเพิ่งเลิกกันหรือจบกันใหม่ๆอะค่ะ เออ เพิ่งเลิกกันหรือจบกันใหม่ๆก็เป็นไปได้แหละ แต่ว่าน่าจะส่วนน้อย เพราะกลุ่มเนี้ยที่ไพ่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันยิงไปที่เฉพาะเลยว่าสำหรับคนที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันงง มันงวยไปหมด มัน มันไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่เนี่ย ไพ่มันเป็นไพ่ของเราเองก็พยายามที่ เออแสดงความสุขออกมาให้คนอื่นได้เห็นนะคะนี่จริงๆเราก็ยังรู้สึกกังวลใจแล้วก็รู้สึกทุกข์กับความรักที่ผ่านมา คือตัวเราเองอ่ะจริงๆอยู่ได้นะไพ่ของชาวธาตุดินน่ะตัวคุณเองอยู่ได้แล้วก็สถานะของความเป็นโสดของคุณเนี่ยมันดีด้วยเพราะว่ามันมีโชคทางด้านอื่นเข้ามา แต่ว่าคนเราอ่ะยังไงเราก็ต้องการความรักที่มันเป็นความรักแบบในเชิงชู้สาวอยู่แล้ว ความรักของความเป็นเพื่อนของครอบครัวเราได้อยู่แล้ว อันนี้มันเหมือนเป็นของตายอ่ะแต่ว่าอะไรอย่างอื่นเนี่ยเราก็อยากได้ ไพ่ของคุณเนี่ยในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ ตุ๊กคิดว่าพอคุณพอคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่คุณคิด แล้วบางคนถ้าคุณคุยมากกว่าหนึ่ง เอ่อ คนเหล่านั้นนะคะก็จะกลับมาแทบจะหมดทุกคนเลย มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกกังวลใจมากอีก จริงๆอ่ะควรจะรู้สึก happy แล้วมีความสุขใช่ไหมที่คนกลับมา แต่ไพ่ของคุณกลับเป็นไพ่ของคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคิดว่าความสัมพันธ์เราเป็นยังไงวะ คิดจะไปคิดจะมาคิดจะกลับก็ได้เหรอ เราก็ไม่ใช่ของตายของใครเหมือนกันนะ ไพ่ของคุณมีความกังวลใจค่ะ แล้วก็คิดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็บางคนคุณรู้สึกว่าการที่เขาจบความสัมพันธ์กับเราไป เลิกคุยกับเราไปเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นค่าในความรักของเราตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึก happy กับการกลับมาของคนคนนี้สักเท่าไหร่ จริงๆถามว่าใจลึกๆอะอยากให้กลับมาไหมก็อยากให้กลับมาแหละ แต่ว่าเหมือนกลายเป็นคนคิดเยอะเข้าไปอีก เพราะว่าบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ใช่ว่าครั้งนี้คือครั้งแรกที่คนคนนี้กลับมา แต่มันคงจะเป็นหลายครั้งแล้วแหละที่หยุดยุติการคุยกลับมา หรือบางคนเป็นแฟนกันเลิกกัน แล้วก็กลับมาไปไหนกันไม่รอดเนี่ยมันจะยังอยู่กันอย่างนี้อีก จนความรักที่เรารู้สึกว่ามันดีๆเนี่ย สำหรับเรามันกลายเป็นไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่แล้วนะคะ เดือนนี้ได้เจอเอ่อถ้าเกิดรอใครอยู่ มีเกณฑ์กลับมาแน่นอนค่ะ แล้วมันก็อยู่ในวังวนเดิมๆค่ะ เราจะได้คุยกันไปสักพักหนึ่งนะคะ ดีอยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์แรก เสร็จแล้วมันก็จะหมุนกลับไปอีก ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขอีก ช่วงที่มันจะมี ช่วงที่มันจะไม่มีความสุขอีกอ่ะ มันคือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ช่วงที่มันจะทำให้เรารู้สึกกลับมากังวลและทุกข์ใจอีกครั้ง คือช่วงที่เรารู้สึกว่าความรักเรามันดีจริงๆแล้ว พอมันดีจริงๆแล้วกลับไปว่าคนคนนั้นกลับไปเป็นแบบนั้นอีก พอไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะค่ะ แค่รู้สึกว่าตัวเองไม่ happy ก็จะกลับมาหาคนที่รู้สึกว่า happy อย่างเช่นคุณทำให้เขามีความสุข พอเขาเลิกกับคุณไป หรือจบกับคุณไป เขามาส่องคุณ เห็นคุณมีความสุข เขาก็มองว่าเฮ้ยคุณดูมีเสน่ห์จัง อยากกลับมาหาคุณอีกครั้ง ขอโอกาสอีกสักครั้ง อะไรประมาณนี้ ทีนี้พอเราเริ่มคุยไป เริ่ม happy เริ่มเข้าใจ เริ่มอะไรตรงกัน สักพักหนึ่ง เขาอาจจะกลับไปติดเหมือนเดิม คืออาจจะมีคนเข้ามา หรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่ก็แสดงความรู้สึกหรือความสัมพันธ์แบบเดิมๆ ก่อนหน้านี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณอ่ะ มันยังไม่ประสบความสำเร็จซะทีเดียว และยังไม่ happy ซะทีเดียวนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ไพ่ได้ green ค่ะ compassion love เอ่อ cultivation นะคะ ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วอ่ะมันหมายถึงการเจริญเติบโตในเรื่องของความรักด้วยแหละ หรืออีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเป็น เอ่อ จริงๆ compassion น่ะมันก็หมายถึงเข็มทิศได้ค่ะ คือเขาเรียกว่า เอ่อ มันเหมือนกำลังจากที่ตุงอ่านความหมายนะ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันกำลังจะบอกเราว่าเราควรจะเลือกทิศทางไหนในการที่จะใช้ความรักของเราเนี่ยนำทาง ในบางครั้งเนี่ยอาจจะหมายถึง เอ่อ เขาเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจ การให้โอกาส การมอง ตัวเขาเรียกว่าการมองตัวเขาและตัวเราในอีกมุมมองหนึ่ง การแบบเรียกว่าการยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ด้วยอย่างหนึ่ง แล้วก็เขาเปรียบความรักเหมือนกับต้นไม้อะค่ะ คือมันก็ต้องมีการผลิดอกออกผล มีการเพาะปลูก มีการอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าความรักที่ถ้าเกิดเปรียบเป็นต้นไม้อะ ถ้าความรักมันเริ่มต้นจากการหว่านเมล็ด มันอาจจะดีกว่าเอ่อการ ชำกิ่งหรืออะไรประมาณนี้ คืออันเนี้ยบางคนอาจจะเข้าใจแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะ มันอาจจะหมายถึงว่าความรักบางทีอาจจะหมายถึงการที่เราเริ่มจากการเป็นเพื่อนมายาวนานก่อน มันอาจจะดีกว่าความรักที่มันมาแบบปุบปับก็ได้อะไรประมาณนี้เข้ามาอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วไพ่คำแนะนำเนี่ย เหมือนไพ่อยากจะให้โอกาสความรักนี้อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าตัวไพ่ทั้งหมดอะรู้สึกว่า คุณก็มีความสุขดีกับความรักที่มันกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีความสุขจะรักษาความสุขยังไงเนี่ย ตรงนี้ไพ่บอกว่าให้มันเป็นโจทย์ของคุณละกันในการคิดในการแก้ปัญหานะคะ ยังไง สรุปแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่รอใครบางคนอยู่นะคะ ถึงแม้ตอนนี้คุณจะบอกว่าไม่ได้รอแล้ว แต่ตุ๊กจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาค่ะ มาต่อกันที่ชาวธาตุดินของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับชาวธาตุดินของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อย่างแรกพลังงานหลักของคุณคือ คุณเริ่มรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น มองอะไรเป็นรูปธรรมนามธรรมมากขึ้นนะคะ มองอะไรแบบ เอ่อ เขาเรียกอยู่ในความเป็นจริงมากขึ้น หลายๆคนนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ากับเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณเต็มที่แบบเกินร้อยแบบสุดๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาชัดเจนว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันก็ตาม คุณก็จะเต็มที่แล้วก็ออกตัว บางคนหมายถึงการที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือสปีดจีบก็ก่อน เป็นผู้ชายก็เช่นเดียวกัน ก็ออกตัวแรงมีเรื่องของความหึงหวงขึ้นมานะคะ เอ่อ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ย ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะปั่นความรู้สึกของคุณออกมาบ้าง และเริ่มมองอะไรเป็นความเป็นจริงมากขึ้น เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ไพ่ของคุณ เห็นถึงคนใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ เป็นข้อเปรียบเทียบ ให้คุณรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นะตรงนี้ อืม จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นคุณอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าที่มีความพยายาม เพราะฉะนั้นไพ่คุณจะเป็นไพ่ของคนที่เราเริ่มที่จะเลือกคนที่รักเรามากกว่าคนที่เรารักและ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเลยคุณก็เลยมองว่ามันมีค่ากับคุณมากกว่า อะไรที่เรามอบให้คนอื่นแล้วเขาไม่เห็นค่ากับเราอะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่นะ คือจริงๆไพ่กองเนี้ยมันเป็นไพ่ของคนที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณชาวธาตุดินมากกว่า เออไม่ได้มีความรู้สึกของคนที่คุณ เขาเรียกว่าของคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะตอนนี้เข้ามามีส่วนร่วมในนี้เลย คืออย่างหนึ่งเลยนะคะ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าเขาเฉยๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย และเขาก็มีความรู้สึกว่าตัวเขาชัดเจน แล้วก็บอกคุณไปแล้วว่า เอออะไรยังไงในความสัมพันธ์ของเรานะ ถ้าเกิดคุณเจอคนใหม่ คุณก็สามารถที่จะบอกเขาได้นะ เราเป็นเพื่อนกันได้นะ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือในบางครั้งเขาก็ทำอะไรให้เรารู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขา มีเราในความสัมพันธ์จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเขาแค่มองเราเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เขาเอาไว้คุยแก้ยามเหงาอะไรประมาณนี้นะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ มันไม่ได้มีอะไรยากหรือง่ายสำหรับความสัมพันธ์ของคุณเลย แต่ไพ่ของคุณเป็นคนที่พอเริ่มมีคนใหม่เข้ามาเปรียบเทียบ คุณจะเริ่ม move on จากความรักเก่าๆได้นะคะ แต่ก็จะไม่ได้ทุ่มเทกับความรักใหม่ๆมาก คุณจะปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระค่ะ อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง ความรักอะไรที่ถ้าสมมติหมายถึงคนที่คุณดีลอยู่ตอนเนี้ยถ้าสมมติเขาแบบมีทักมาคุณก็คุยตอบ ถ้าเขาไม่ทักมาเราก็เริ่มที่จะไม่รู้สึกอะไร หรือเริ่มที่จะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทักทักกลับตลอดเวลา หรือไม่จำเป็นที่จะต้องถามไถ่อะไรอะนะคะ ไพ่คุณมองอะไรเป็น เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นความจริงมากขึ้น แล้วก็เริ่มรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น รู้สึกมีศักดิ์ศรีในตัวเองมากขึ้นนะคะ ขอไพ่คำแนะนำนะคะ ที่ตุ๊กเปิดมาแล้วเนี่ยได้ เอ่อ passes over love one ค่ะ comfort forgiveness support ก็อย่างที่ไพ่บอกมันก็ค่อนข้างตรงตัวนะ คือ เราต้องรู้สึกสบายใจก่อนในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดสมมุติเรารู้สึกว่าที่ตรงนี้มันสบายใจ เราก็จะอยู่ได้แบบมีความสุข แต่ถ้าเราไม่สบายใจเมื่อไหร่ เราก็มองมันว่ามันเป็นประสบการณ์หรือบทเรียนแล้วกัน คนเรามันก็ต้องมีความผิดพลาดหรือมีความไม่สมหวังกันบ้างนะคะ สุดท้ายในเรื่องของการ support เลยค่ะ support ในที่นี้ตุ๊กมองว่าจากความหมายนะ ตุ๊กว่ามันหมายถึงการ support จิตใจตัวเราก่อน ก่อนที่จะไป support คนอื่นอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนใหม่เข้ามา ตุ๊กมองว่านะคะ คุณอาจจะต้อง เหมือนเหมือนแบ่งปันใจตัวเองไว้บ้างอะว่าเฮ้ยเขาก็อาจจะเป็นเหมือน อีกคนที่เราคุยก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้จัดใคร เพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยคำแนะนำก็เลยบอกว่า ไม่ว่าจะความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราสบายใจ เรารู้สึกแล้วมันแบบว่าไม่ uncomfortable อะค่ะ แบบไม่ไม่รู้สึกอึดอัด หรือไม่รู้สึกลำบากใจอะแสดงว่าอันนั้นน่ะคงเป็นความรักที่มันดีสำหรับเราแหละ แล้วก็อะไรที่ใครที่ทำไม่ดีกับเรา ก็ไม่ต้องไปเจ้าคิดเจ้าแค้น หรือรู้สึกโกรธเคืองอะไร ก็แค่ปล่อยผ่านเข้าไปนะคะ คนเราอาจจะมีความสุขที่ต่างกันแค่นั้นเอง สุดท้ายเลยในเรื่องของการ support คือเราต้อง support ความรู้สึกของตัวเราก่อน มีศักดิ์ศรีในตัวเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะได้ความรักดีๆกลับมานะคะ ก็คือจริงๆทุกทุกทุกคนอะนะ ส่วนใหญ่แล้วอะก็จะจะ เขาเรียกว่าอะไรอะอย่างเช่นถ้าเราไปดูในเรื่องของทางธรรมหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะสอนให้เรารักตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองก่อนนะคะแล้วก็รู้จัก support ตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไป support คนอื่นเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดนะของเอ่อคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะต่อสุดท้ายนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วชาวธาตุดินนะคะพลังงานหลักของคุณหมายถึงคนกอบกู้ความรู้สึกของตัวเองค่ะไม่ได้กอบกู้ความสัมพันธ์นะแต่ไพ่ของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่เราเริ่มที่จะมองอะไรให้คล้ายๆคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเริ่มที่จะมองอะไรแบบมีสองด้านมากขึ้นนะคะเราเริ่มรู้สึกทำให้ตัวเองรู้สึกดีคือความสัมพันธ์ของคุณนะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ถามว่ามันจะเป็นยังไงตุ๊กว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณเริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจมันอาจจะมาจากตัวคุณเองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วตลอดระยะเวลาที่เรามีความสัมพันธ์ที่ มันไม่ดีเนี่ยเอาเอาเฉพาะเรื่องที่มันไม่ดีนะมันมาจากตัวเราเองด้วยหรือเปล่าหรือว่ามันมาจากเขาฝ่ายเดียวอันเนี้ยคุณจะเริ่มรู้สึกแบบนี้ละเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยจะเริ่มที่จะลองทำตัวเหมือนเขาดูบ้างไพ่เห็นชาวราศีเมถุนนะธาตุลมแล้วก็มีธาตุไฟมีธาตุน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นสิงห์ธนู นะคะแล้วก็หรือจะเป็นชาวราศีกรกฎมีชาวธาตุลมราศีกุมเข้ามาด้วยแต่จริงๆอ่ะมันมีทุกธาตุแหละนะคะที่เข้ามา เอ่อมีราศีตุลด้วยอ่ะมีพิจิกอีกต่างหากอืม เห็นไหมอยากจะบอกว่าหลากหลายมากไพ่กองนี้สำหรับชาวธาตุดินคนมีคู่เป็นไพ่ของความรู้สึกที่หลากหลายของความรู้สึกของเอ่อบ่งบอกของ ชาวธาตุดินหลายๆราศีเข้ามาที่มีความสัมพันธ์นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมัน ตุ๊กจะพูดว่ายังไงดี ตุ๊กมองว่าในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยมันมีความหลากหลายในความสัมพันธ์ที่บางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกสงสัยในความสัมพันธ์ของตัวเราเองแล้วพยายามที่จะหาคำตอบนะคะว่าอันเนี้ยมันคือความสุขจริงๆของเราหรือเปล่า หลายๆคนนะคะถ้าพูดง่ายๆคุณมีแฟนอยู่ความสัมพันธ์ของคุณมันดีแหละมันดีมากๆเลยแต่คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าเหมือนมันขาดอะไรไปบางอย่างอยากจะเติมเต็มอะไรบางอย่างแต่ว่าเราจะเติมไปทำไมในเมื่อเราไม่ขาดคุณจะรู้สึกแบบนี้นะคะกับบางคนก็จะรู้สึกว่าเอ่อถ้าความสัมพันธ์มันแย่นะมันเหนื่อยๆมันเบื่อๆคือไม่ได้ถึงขนาดทะเลาะกันแต่มันแค่แบบเบื่อๆต่างคนต่างไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างไม่ได้นอกใจแต่ว่า ก็ไม่ได้รู้สึกอยากเติมเต็มอะไรซึ่งกันและกันแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะไพ่มันบ่งบอกถึงความรักที่มันค่อนข้างที่จะอิ่มตัว คุณเลยอยากจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวของเราเองไม่ใช่เพื่อความสัมพันธ์คือพูดตัวคุณเองโดยเฉพาะเลยแล้วก็อยากพิสูจน์ตัวเราเองว่า เออความสัมพันธ์ตรงเนี้ยจริงๆมันเหมาะสมกับเราหรือเปล่า อย่างเช่นบางคนนะคะคบกันมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วแบบอ่ะถ้าแต่งงานกันแล้วก็หมายถึงว่าเอ๊ะพอเรามีลูกมีครอบครัวแล้วเนี่ยณตอนเนี้ยมันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าหรือเราอยากอยากกลับไปเป็นคนที่เอ่ออยากทำอะไรในตอนที่เราไม่มีแฟนดูบ้างไหมอะไรประมาณนี้จะรู้สึกแบบนี้ส่วนคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าในบางครั้งคุณอยากจะทำอะไรคนเดียว อยากจะอยู่คนเดียวบ้างอยากจะอยู่เงียบๆบ้างนะคะอยากจะทำอะไรให้เขารู้สึก มาง้อมาตามเราบ้างอะไรแบบประมาณนี้คือจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยนะตุกว่ามันเป็นความรู้สึกของของตัวเราเองที่มันค่อนข้างที่จะหลากหลายในความคิดมากกว่าแล้วก็เหมือนอยากท้าทายในตัวเองและอยากรู้ใจตัวเองมากกว่านะคะความสัมพันธ์ไม่ได้แย่ค่ะจริงๆตุกมองว่านะ ตัวเขาเองเนี่ยคนที่เป็นแฟนกับคุณเนี่ยเขาก็พยายามเสิร์ฟหลายๆอย่างให้ให้คุณรู้สึกดีแหละแต่ว่าถ้าคุณไม่พูดก็คือไม่ได้ทำคือมันไม่ได้หมายถึงเขาไม่ใส่ใจนะแต่มันหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการ ทำอะไรที่คุณไม่ต้องการเหมือนกันอะคือถ้าคุณต้องการคุณบอกมาเลยโอเคทำให้แต่ถ้าเกิดบางอย่างเขาทำไปแล้วคุณไม่ต้องการเขาก็กลัวว่า คุณก็จะว่าเขาอีกเอ้ยจะทำทำไมจะให้ทำไมไม่ได้อยากได้หรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นคือไม่ได้อยากทะเลาะไพ่กองนี้เป็นกองของตัวคุณเองโดยเฉพาะเลยค่ะธาตุดินที่คุณกำลังคิดอะไรหลายๆอย่างว่าณตรงจุดนี้เรามีความสุขหรือเปล่าแค่นั้นเองอาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งเปิดปีใหม่มามั้งคะหลายๆคนอยู่ในสภาวะของการที่บางคนอาจจะตกงานบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานมันเลยทำให้เรามองต้องมองอนาคตของเราอะในทุกๆด้านรวมถึงด้านความรักด้วยนะคะขอดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะอืม ไพ่เป็น Dragonfly ค่ะ Transformation Magic เอ่อ Illusion นะคะคือจริงๆไพ่กองเนี้ยคือแมลงปอเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของหลายๆอย่างนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความรักก็ได้เวลาแมลงปอผสมพันธุ์กันน่ะ ก้นเขาที่แหลมๆเนี่ยเขาจะโค้งลงมาเป็นรูปหัวใจ มันก็หมายถึงความรักได้บางคนก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักแต่ว่าในบางในบางพื้นที่ในบางประเทศก็ในสมัยโบราณเขาก็มองว่าแมลงปอเนี่ยเป็นเครื่องป้องกัน แบบ ภยันตรายหรือลางร้ายหรืออะไรด้วยเหมือนกันนะคะแต่ไพ่ใบนี้มันมี transformation magic magic ก็หมายถึงภาพลวงตาได้คือตุ๊กกำลังจะบอกว่าไพ่กำลังแนะนำนะคะ ว่าคุณเองอะ อย่าให้อะไรมาบังตาหรืออย่าให้อะไรมาหลอกตาทำให้เรารู้สึกฟุ้งซ่านหรือคิดไปเองว่า บางอย่างมันอาจจะยังไม่ดีพอบางอย่างมันอาจจะยังไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยคือจริงๆกองเนี้ย เอ่อมันมีอย่างหนึ่งที่เข้ามาในหัวและอยากจะบอกคือ มันหมายถึงบางทีตัวคุณเองอาจจะอยากเลิกกับแฟนก็ได้นะคะอยากจะเลิกแบบดีๆจบดีๆอ่ะเพราะต้องการไปหา เอ่อ inspiration ของตัวเองอะไรใหม่ๆ หรือต้องการอยากอยู่คนเดียว อันนี้ก็เป็นไม่ได้ หรืออาจจะเป็นตัวแฟนคุณก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับกันได้ เพราะมันมีความรู้สึกของความรักที่มันดีมาก แต่มันดีมากแต่ว่า เราเองหรือเขาเองก็รู้สึกว่ามันขาดอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะไพ่บอกว่าถ้าทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว อย่าให้อะไรมันมาลวงตาเราว่ามันไม่ดี มันไม่พอ มันไม่ใช่นะคะ ถ้ามันดีอยู่แล้วก็ให้อยู่กับความดีตรงนั้นต่อไปค่ะ อันนี้คือทั้งหมดนะคะของชาวธาตุดินค่ะ